ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของมาดามยู
วันที่ 6 มกราคม 2568 แนวทางลาวพัฒนางวดนี้วิ่งรูด 3 กับ 2 ชุด 4 ตัวตัดเล่น 3 4 2 7 เจาะ 30 31 เน้น 38 เจาะ 20 21 เน้น 24 ชุด 3 ตัว 432 แนวทางลาวพัฒนาใบเลขกำลังวัน เม็ดเดียว 42 ชุด 3 ตัว 045 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ